เราจะไม่เชื่อคำคนอื่นจนกว่าเราจะได้ทดลองเอง ของอร่อยไม่เคยมีคำว่าแพงครับ ผัดไทยที่ดีหนึ่งต้องอร่อยครับ แต่อาหารนั้นอร่อยอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ มันต้องมีเอกลักษณ์ เห็นภาพปุ๊บจำได้เลยว่าเออเนี่ยเทพผัดไทย ครับ เทพครับพงเทพอนุรัตน์ครับหุ้นส่วนร้านเทพผัดไทยครับ อยู่ในเครืออร่อยมาร์คร่วมมือกับคั่วกลิ้งผักสดครับ พัฒนาผัดไทยขึ้นมา ชื่อว่าร้านเทพผัดไทยครับ ประชุมกันแล้วก็ตั้งแต่สมัยไอแทนอยู่แล้วตั้งแต่แรกๆแต่ก่อนเขาเสียก็บอกเอ้ยชื่อนี้ดีพี่เทพผัดไทยนี่แหละจำง่ายดีแล้วก็แบบทุกคนลงความเห็นว่าโอเคเทพผัดไทยนี่แหละมันดูแบบมือโปรดีอะเทพผัดไทยคือผัดไทยที่ใส่ใจทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนในการทำผัดไทยตัวนี้ออกมาครับเราเริ่มจากไปกินผัดไทยทุกอันที่มีเท่าที่แบบมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบพากันไปกินพากันไป test แล้วก็แบบโอเครู้แล้วว่าในตลาดอะมันมีประมาณนี้นะแล้วถ้าทำต่อไปมันต้องดีกว่านี้ที่มีอยู่เราต้องทำไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วจากนั้นเราก็เริ่มหา ingredient ที่มันดีๆมารวมตัวกันเป็นผัดไทยครับ แล้วถามความเผ็ดเนี่ยมันเป็นโนว์ฮาวมาจากเผ็ดม้าครับเวลาคนมามันเหมือนมา challenge ความเผ็ดอะแบบเฮ้ยตัวเองกินเผ็ดขั้นไหนมันเหมือนเรื่องราวที่จะพูดต่อกับเพื่อนได้ว่าเฮ้ยเรากินเผ็ด3เรากินเผ็ด2อะไรเงี้ยมันก็เหมือนความสนุกที่เพิ่มขึ้นนะฮะแบบสมมติวันนี้เรากินเบอร์2แล้วแบบเฮ้ยมันยังไปได้อีกเขาต้องกลับมาอีกเพื่อลองเบอร์3อะไรเงี้ยมันก็เหมือนการวนให้เขาแบบหาตัวเองให้เจออะไรเงี้ย ไข่ดาวเป็นอะไรที่เข้ากับผัดไทยอย่างไม่น่าเชื่อครับเป็นการทดลองมาแล้วว่าไข่ ดาวเนี่ยกินคู่กับผัดไทยแล้วมันเข้ากันแล้วก็เราลองหมดทุกอย่างลองทั้งไข่ไก่ไข่เป็ดบางคนบอกว่าสูตรโบราณเขาใช้ไข่เป็ดมาผัดมันจะได้นวลกว่าอะไรเงี้ยซึ่งเทพผัดไทยใช้ทุกอย่างมาแล้วจนมาสรุปที่เป็นไข่ไก่ดาวไข่ที่ใช้ผัดอ่ะก็เป็นไข่ไก่ เราจะไม่เชื่อคำคนอื่นจนกว่าเราจะได้ทดลองเองผัดไทยที่ดีหนึ่งต้องอร่อยครับแต่อาหารนั้นอร่อยอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ถ้าจะไปให้ยาวก็เหมือนมันต้องมีเอกลักษณ์กินเข้าไปปุ๊บจำได้เลยว่าของร้านนี้หรือแม้แต่ยังไม่ต้องกินเห็นภาพปุ๊บโอเคเนี่ยผัดไทยร้านนี้ และอีกอย่างหนึ่งความตั้งใจการเลือกสรรวัตถุดิบแต่ละอย่างนะมันถูกคิดมาแล้วมันถูกเลือกมาอย่างดีครับทั้งกุ้งแห้งเราก็ไปเอาจากสมุทรสาครเต้าหู้จากโรงงานโฮมเมดลองกินดูแล้วจะรู้ว่ามันเป็นเต้าหู้ที่มีกลิ่นถั่วอยู่ถ้าแบบทั่วไปก็เป็นเต้าหู้เหลืองที่ขายตามตลาดซึ่งกินเข้าไปจะ ไม่มีกลิ่นอะไรละพวก ingredient เส้นอย่างเงี้ยเราถูกเลือกมาหมดเส้นเราก็ใช้เส้นสดวันต่อวันเส้นสดไม่พอเราก็พอได้มาเราก็ต้องทดลองอีกว่าเฮ้ยเส้นสดผัดเลยเป็นไงเส้นสดแช่น้ำ5นาทีเป็นไง10นาทีเป็นไง15นาทีผัดไทยจานนี้คือผัดไทยทดลองและสิ่งที่โดดเด่นคือพริกขั่วมันทำให้เวลากินเข้าไปแล้วอะจะรู้สึกว่า เนี่ยเทพผัดไทย มันคือสัญลักษณ์อะมันคือ character อะผัดไทยเราไม่ได้ทำเพื่อต่างชาติหรือว่าไม่ได้ทำเพื่อใครโดยเฉพาะคือคนที่สรรหาของอร่อยกินครับ ต้องลองชิมดูครับซึ่งไม่มีที่อื่นทำอันนี้ มีผัดไทยเทพผัดไทย original ครับ ราคาเริ่มต้นที่ 139 ครับ เทพผัดไทยกากหมู 169 เทพผัดไทยกุ้ง 269 แล้วก็เทพผัดไทยกุ้งลายเสือครับ 699 ซึ่ง 699 เป็นลูกกุ้งลายเสือเนี่ย ถ้า เปรียบเทียบเนื้อกุ้งก็น่าจะเท่ากับ lobster ตัวหนึ่งครับ ซึ่งกิน lobster ในราคา 699 นี้ก็น่าจะ คุ้มค่ากว่า lobster พวก 1,500 ที่ตามร้านทั่วไป ของอร่อยไม่เคยมีคำว่าแพงครับสำหรับผม
อยากได้เคล็ดลับการทำธุรกิจทำไงไม่ให้เจ๊งอะพี่
ทำไงไม่ให้เจ๊งเหรอครับ โอ้โห แม่ง ยังเจ๊งกันอยู่เลย เบอร์ใหญ่ๆเขายังเจ๊งกันอยู่เลย <laughs> แล้วเราจะไปสอนอะไรเขาวะเนี่ย ก็เริ่มจากเล็กๆครับ ดีที่สุดตัดของที่มันฟุ่มเฟือยออกก่อน เพราะว่าสมัยเนี้ยบางคนชอบเข้ามาด้วยเห็นคนอื่น ว่าเฮ้ยแม่งทำอาหารแม่ง มีเป็นร้อยเป็นพันล้านอย่างเงี้ยแม่งถามว่าโน้ตฮาวตัวเองคืออะไรตัวเองทำได้ไม่ เงินนะไม่ใช่ตัวตอบโจทย์นะว่ามีเงินแล้วจะทำประสบความสำเร็จถ้ายังไงฝาก ผัดไทยของพวกเราด้วยนะครับ ด้วยความตั้งใจที่แบบอยากทำผัดไทยอร่อยๆให้คนได้ทานกันครับ ถ้ายังไงก็สุขุมวิท 28 ครับ เปิด 10 โมงถึง 1 ทุ่มครับ มาได้เลยครับ มาลองชิมผัดไทยที่พวกเรารังสรรค์ให้มันอร่อยๆลองชิมดูครับ ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยครับ ขอบคุณครับ